นี่เพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงโชว์และก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาลหน้า
กะย้อน กะย้อนก่อยตาสะเมนอยู่
เป็นยังไง
ในยึดแต่เทียบผู้บริหารคนมาซุ่มกัน
มา
ตลกซุ่มไหนว่ามีคุณภาพเพิ่นสิไล่ออกเบิด ไอ้ การซุ่มไหนเถียงว่าหนาดีๆเพิ่นสิไล่ออกเบิด
เนี่ย
ไปเล่นมาซุ่มกับจิ้มตลกคือกัน
ไอ้อยู่ดอกกูมาไม่กูว่าถ้าได้เถียงเพื่อน
เพราะว่าไปมาซุ่มครับตลกคือกันแล้วเลยนะ
เนี่ย
พอหยุดฟังไงเด้อ หัวหน้าผู้ใดจมดีๆผมสิไล่ออกคือกัน
เขียนจดหมายหาแฟนเก่าค่ะ
สองผลงานเพลงนะครับพี่น้องที่อยู่ภายนอกเรียกเร่งเร็วไวเข้าสู่ภายในอ่ะเดี๋ยวเขาเอาไม้ลงทางล่างเออศิลปินรอขึ้นเวทีแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับช่วงคอนเสิร์ตจ้ะ อ่ะตอนนี้อุ๋งอิ๋งสองเพลงมา
โอ้ยสะอ่อนพี่น้องผู้ให้การต้อนรับ
เขียนจดหมายบรรยายด้วยความคิดถึง ผ่านถ้อยคำหวานซึ้ง ส่งไปถึงคนเคยเคียงใจ ผ่านไปหลายปีที่อ้ายไปมีความรักครั้งใหม่ ข่าวข่าวอ้ายก็เงียบหายเป็นจังใด สบายดี บ่ ละขอโทษเด้อ ได้ที่ส่งข้อความไป จดหมายน้อยคอยเปิดอ่านคอยเปิดอ่าน และความหักความสงสารที่เคยมีให้น้องยังจำได้แม่นบ่ลืม และภาพความหลังใจยังปลื้มใจยังห่วงคะนึงหา และภาพแววตามันยังชัด ให้คิดนำเออ น้ำตา ย้อย เป็นจดหมายน้อยบรรยายเป็นตัวอักษรผ่านบทกลอนส่งคิดถึงคนเคยเคียงใจหลายปีแล้วที่เราต้องห่างกันไกล ใจสองใจบ่ได้มาเป็นคู่ครองมองภาพถ่ายสองแยกจดหมายไปลอยนับหลุดลอยจนกลายเป็นความหม่นหมองแต่ก็ทำใจได้หลายปีที่น้ำตานองความคิดฮอดยังคอยฟ้องจึงส่งจดหมายไปหา เธอ จดหมายน้อยถึงใจคนคอยคนพันสถานที่มองเก่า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 พี่ใจเอ้ยตำบลมองเก่าอำเภอเฮาคุยพูดจังหวัดอุบลหักเธอใจยกเพื่อภาพของเก่ายังเห็นแต่ไม่ได้ส่งมาละหน่อยมาโดนแล้ว แววตาเวลาไอ้มองคนดีทุกทุกที่ในหัวใจมันอายเขินแต่ว่าวันนี้บ่มีอายร่วมทางเดินย้อนว่าบังเอิญบุญพลาโหบ่ถึงกันคันเป็นอายได้อ่านข้อความที่น้องส่งไป เขียนบรรยายจากใจคนเคยร่วมทางยังบอกเคยลืมภาพสองเฮาในคราวนั้นเป็นหลายปีล่วงผ่านน้องยังจำได้ดีคิดฮอดแท้น้อคิดฮอดแท้น้อคิดฮอดแท้น้อคิดฮอดอายแท้น้อ เป็นคนคอยอยู่ใจเฮาน้องคิดฮอดบ่นายบ่นายได้คิดฮอดบ่นายพี่ใจเอ้ยแล้วจะเป็นผู้ไปเคยได้ความฝันบอกเขานั้นบ่ต้องห่วงแนวใจบอกเขานั้นบ่ต้องห่วงแนวใจก็เป็นเพียงจดหมายที่ส่งมาจากทางบ้านที่ส่งมา จากทางบ้านเออ ขอบคุณค่ะ อีกเพลงหนึ่งบ่จ๊ะอาจารย์คะเรียนเป็น เขาเอิ้นหยังก็คีย์บอร์ดแม่นบ่
ปกออกซ่องออกซ่อง อ่ะ
จำเนื้อบ่ได้ จำชื่อเพลงบ่ได้
เออจะจำเนื้อได้ก็โอเคแล้วลูก
ขึ้นเลยได้บ่ค่ะ
นะ การที่ แค่นั้นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พ่อติดตามมา พ่อติดตามโลกด้วย
เป็นช่วงหนึ่งวันหนึ่งเพลง
หนึ่งวันหนึ่งเพลง
พวกจากสื่อเพลงเทวศิลป์
เพลงเปิดก่อนเนาะ
เอาเป็นว่าอาจารย์สุทินตามนะครับอาจารย์ครับ เออเอาไปเล่าหันละ
เอาเลยบอก
วันทู ที่ไอ้บ้างเลย
ไอ
หนึ่งสองสาม
ดินกลิ่นฟางยังหอมจางๆในหัวใจ ป่านนี้จะเป็นเช่นไร หัวใจยังคิดถึงบ้า
โอ้ยคนชิลูก
น มาอยู่เมืองกรุง ไม่มุ่งติดตามความฝัน ถึงแม้จะนานนานนานก็ยังตั้งใจไม่ท้อ จากคนมากมายหาความจริงใจไม่ค่อยมี ไม่รู้ใครดีไม่ดี ไม่รู้ว่าใครหลอกล่อ เมืองศรีวิไล ทำไมอยู่ยากจังหนอ ความฝันที่ฉันเฝ้ารอ เมื่อไรจะเป็นดังหวัง มาอยู่เมืองฟ้า แต่ฟ้าไม่ใช่ของเรา มีเพียงสายลมเงาเงา มีเพียงแสงดาวละงาม อย่ายอมอย่าแพ้ อดทนแม้สู้ลำพัง หากฝันยังไม่ถึงฝั่ง เส้นทางกลับบ้านก็เหมือนยิ่งไกล ตึกสูงร้อยพันคว้ากันได้เพียงสายตา แต่รักและความห่วงหา ยังคงส่งถึงกันได้ สวดมนต์ทุกวัน ให้คนทางบ้านปลอดภัย หากแม้โชคดีเมื่อไร คงได้เจอกันอีกครั้ง มาอยู่เมืองฟ้า แต่ฟ้าไม่ใช่ของเรา มีเพียงสายลมเงาเงา มีเพียงแสงดาวระงาม อย่ายอมอย่าแพ้ อดทนแม้สู้ลำพัง หากฝันยังไม่ถึงฝั่ง เส้นทางกลับบ้านก็เหมือนยิ่งไกล
เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะครับที่ห้างบ้านห้างเรือนมาแล้ว
ใช่
มาเหตุงานอยู่เมืองกรุงเมืองไกล
พอ พอยศ
จ้า
สงกับใสแล้วก็ใสกับสง
ใจผสม
ว่า
อะไร มันมีที่มาแล้วมันก็ต้องมีที่ไป
ใช่
มันเป็นเพลงผู้ใดแล้วก็ซื้อว่าอย่างบอกเนี่ย
เออเพลงบ้านยังไกลใจยังฝันค่ะ
ตาย
เพลงผู้ใดล่ะลูก
เออ
อีหลาบ่ฮู้หลาเขียนมาเมื่อคืน
โอ้โห
ถามไปอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าเป็นกำลังแรงใจพี่น้องโดยเฉพาะมืออื่นนี่เป็นวันแรงงานแห่งชาติ
ใช่ นั่น ใช่ แม่นแล้ว
เออหนึ่งในหันแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดกลไกของเอ่อเศรษฐกิจ
ใช่ครับ
ของเมืองไทยเฮ้าหนึ่งในนั้นก็คือมีพวกเราซึ่งทำหน้าที่แรงงาน
แม่ แต่ว่าสิ่งที่อยากใจของคนใส่แรงงานดีที่สุดได้พอบัด
คืออย่าง
ย่ำกุ้มกุ้มใหญ่ๆมาก